ครับสบายดีพี่น้องครับ ครับนายเทกุดันดมไทยชาแนลยูทูบที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับพี่น้อง คำผัน เขางามเขานะ <laughs> ไปเลยบ่ ไปเลย มันทางทางลงเหรอวะเนี่ยทางลงพ่อสุด น้อยไปหน่อยนี่หรอวะ ราคากลับมาจังเจ็บเอา งูในปุยเลยปะ ก่อนมาสุดครับทางลง ผ่านคำนาดู เขาหน้าดำครับ ฮะ บอกน้ำอยู่ครับ ครับพอยังจะคล้องนะเดี๋ยวพ่อโหลบ่
ไม่เอ้ยยังอยู่เลย ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ทงหนึ่งอยู่
ว่าคูคูที่เบิดหรอบ่
ไม่เป็นไปแล้ว เบิดแล้วเนาะมันจะโคตัว
โอ้มัน เลยเวลามันแล้วครับ เลยเวลามัน
ไม่ผ่าน
เวลาเกี่ยว มันมันเหลื่อมสีเบิดเวลามันเหรอ ยังไง
เจ็บมาเจ็บ
งานเก็บ เหลืออย่างไรบ่ เออ ประมาณจะหน้าถุงหนึ่ง
สิบสามไร
หน้าสิบสามเลย
มันก็บ่เป็นเบิดหน้าเบิดหน้าเบิดหน้าปลาก็มีนะไม่บ่นอนเสียง
อืม
แดงก็พอประตูที่น้ำเอา
โอ้
เมื่อนึงแล้ว แล้วคำ
แล้วเขาเขา เขาก็ที่บ่ลงแห้ง
ก็มีลมมีบ่ลมเฮือนนี่ละจังซี่ละ
สลับกันเนาะ
โอ้ยยังจะได้ฝนจังไดลมเลยเว้ย อยู่นี่แต่ว่าเขาบ่งามดอก
เมื่อ เมื่อนึงนี่จะขั้นเลย
คนเดียว
ตัวขั้นเดียวเออโอ้ยมันสองขั้น
แล้ว
เอาหมูตัวตัวแล้วไปเบิดขึ้นนี่ได้บ่วันสิเตรียมอยู่บ่
แซงว่าสิไปพุ่นมื้ออื่น โตไปอยู่บ่
ได้อยู่บ่ไง
ฮะ
ฮะ
มื้ออื่นสิไปพุ่น
โอ้ยก็บ่อยากให้ไปเฮ็ดเพิ่นแล้วอยู่นั่นแหล้ว
นั่นล่ะสิไปคือสิไปเฮ็ดบัดมื้ออื่น
หัวก็จะไม่ขึ้นอันนั้นละก็ก็บ่อยากโคกไปคุณว่า
เนี่ย จังหวัดแล้วแต่เพิ่นเออเออ
พอโตว่าสิโตไปพุ่นหาเบิ่งเขาพุ่น
เออเออ นั่นละ
ก็สั่นก็ไปเอามันแล้วที่จะไปมื้อใหม่
เออ เฮ็ดมันแล้วอยู่
นั่นล่ะ กันกัน
จิตใจมันยากให้เนาะบ่ใหญ่
อ่า
นี่เดี๋ยวเขาไหวแล้วมันสาวนี่เลย
รู้เขาจะได้มาหนาคัก ห่วงใหญ่คักเนาะบ่ใหญ่ ห่วงใหญ่คักว่า เขาก็ขอ เลยครับ ก็ผ่าน เนี่ย เนี่ยเรากำลังถ่ายคลิปอยู่ ไปจอด โอ้ย เอา เอาไปที่กันครับบัดนี้ ลมพายขั้นเทียมือออกแนวเนี่ยครับ อันนี้ผมมือเอง นี่มันจะเป็นแนวนี้ครับตอนวันเดมือ ลมพายขั้นเทีย รถเอายากครับ เอายากถึงขันเอาบ่ได้พุ่นละ ติดแห้ง เดี๋ยวเอาเขาไปที่พี่น้อง เขาเตะบุ่มแล้ว